สวัสดีครับ ไปดู Procreate เวอร์ชั่นใหม่กันมันสามารถจะ paint งาน 3D ได้แล้ว และผมมีโมเดลมาแจกด้วยนะครับ ไปดูวิธีการใช้งาน Procreate 5.2 และโหลดโมเดลมาใช้กันครับ และตอนนี้เราก็อยู่ใน iPad กันแล้วนะครับ ผมจะไปเปิด Procreate ขึ้นมาเลย Procreate การทำงานนะครับ ถ้าเราใช้ iPad รุ่นที่แรงๆหน่อยก็จะมีผลเหมือนกันทำให้ทำงานได้ราบรื่นทำงานกับ 3D ก็มีผลพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเครื่องแรงก็ทำงานได้ลื่นหน่อย ผมจะไปกดที่ปุ่ม What's New ตัวนี้นะครับ ขวาบน แล้วมันก็จะมี model pack เราสามารถจะโหลดเข้ามาได้เลยใน Procreate เวอร์ชัน5.2 นี้นะครับ ผมกด model pack แล้วก็โหลดเข้ามา รอสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีโมเดลอะไรให้ใช้บ้าง โมเดลพวกนี้เขาจัดการมาเรียบร้อยแล้ว มีการตั้งชื่อ มีการจัดการไฟล์เป็นระเบียบเรียบร้อย มีให้เราลองใช้งานอยู่หลายชิ้นด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมเห็นแล้ว มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อัน โมเดลพวกนี้เนี่ยเราสามารถจะเข้าไปแล้วลองเล่นดูได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปสักอันหนึ่ง อันที่ง่ายๆ แว่นตาแล้วกัน ผมเลือกเข้ามาในแว่นตา มีสิ่งสำคัญ 2 เรื่องนะครับที่เราต้องเรียนรู้ก่อนเลยก่อนที่จะทำงาน 3D พวกนี้ 1 ก็คือการหมุนมุมกล้องครับ โมเดลพวกนี้เป็น 3D ฉะนั้นการหมุนจะไม่เหมือนการวาดภาพ 2D แล้ว มันจะซับซ้อนมากกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เกินกว่าการที่เราจะเรียนรู้มัน ถ้าเราเข้าใจมันครับ อันที่ 2 ก็คือเราจะต้องเข้าใจว่าโมเดล 3D พวกนี้ ถ้าเราจะ paint ลงไปได้เนี่ย มันจะต้องมีสิ่งหนึ่งมาเป็นตัวเชื่อม ระหว่างโลกของ 2D ที่เราวาดลงไปบนกระดาษแบนๆกับ 3D ซึ่งมันเรียกว่า UV นะครับ อยู่ตรงกลาง UV นี้เป็นข้อมูลที่เป็นการเอาโมเดล 3D มาแผ่ออกเป็นแผ่นแบนๆ ถ้าเป็นทรงกระบอก ก็เหมือนกับทรงกระบอกแล้วเราเอากรรไกรตัดมันแล้วก็แผ่ออกมา ถ้าเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ก็ตัดขอบมันแล้วก็แผ่ออกมา เหมือนกล่องไปรษณีย์กล่องกระดาษนะครับ ที่มันเป็นแผ่นแบนๆแล้วเรามาพับให้มันเป็นกล่อง ข้อมูล UV คือตัว 3D เอามาแผ่เป็นแผ่นแบนๆเพื่อที่เราได้เพ้นลงไปได้ครับ ไปดูสิ่งสำคัญที่สุดกันเลยนะครับ คือการควบคุมมุมกล้องใน Procreate ตอนนี้ผมมีโมเดลอยู่ เราลองเอานิ้วจิ้มลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนดู สามารถหมุนได้รอบเลย ซูมเข้าซูมออก ใช้ 2 นิ้ว ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่เราจะเห็นนะครับว่าบางทีเนี่ยการหมุน มันจะคุมยากมากเลย เพราะว่าการทำงาน 3D นะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย มันจะมีจุดหมุนของกล้องอยู่ ผมจะลองซูมออกมานิดนึงนะครับ แล้วทำแบบนี้ ผมจะเลื่อนนิ้วเร็ว เราจะเห็นว่าโมเดลมันจะหมุนติ้วเลย อันนี้แหละคือจุดหมุนของกล้องที่เราอยู่ณตอนนั้นนะครับ ผมลองเลื่อนมุมกล้องอีกนิดนึง แล้วก็หมุน อันนี้เหมือนจะอยู่ตรงกลางมากขึ้นแล้ว ทุกครั้งนะครับที่เราซูมเข้าซูมออก สมมติผมซูมไปที่มุมขอบแว่นตาทางด้านบนขวา จุดหมุนมันจะย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อผมซูมเข้าไปแล้วหมุนจุดหมุนจะอยู่ตรงนี้ ถ้าผมซูมถอยออกมาจากจุดเดิม แล้วลองหมุนแบบนี้ดู จุดหมุนมันก็อยู่ตรงนั้น ถ้าเราอยากจะรีเซ็ตจุดหมุนนะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ ซูมถอยออกมา วุบเดียว เร็วๆนะครับทำแบบนี้ ฟึบออกมา แล้วจะสังเกตเห็นว่าโมเดลมันจะไปอยู่ตรงกึ่งกลาง แล้วก็ตรงด้วย อันนี้เป็นการรีเซ็ตจุดหมุน เมื่อผมหมุนแบบนี้ มันจะหมุนจากกึ่งกลางโมเดลแล้ว ฉะนั้นจุดหมุนสำคัญมากนะครับ ถ้าผมซูมไปที่แว่นทางด้านซ้าย จุดหมุนจะย้ายไปอยู่ตรงนี้ แล้วก็หมุนได้ เราจะไม่งง ซูมออกมา ถ้าผมกดจุดเดิม มันก็เอาจุดนั้นเป็นจุดหมุนของกล้อง ถ้าจะรีเซ็ต ฟึบ ทีหนึ่ง เร็วๆครับ 2 นิ้ว รีเซ็ตจุดหมุนละ ทีนี้เราก็ทำงานต่อได้แล้ว และก่อนที่เราจะไปเพ้น 3D นั้นนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจด้วย โมเดล 3D ตรงนี้เนี่ยมันถูกคลุมไว้ด้วยแสงบรรยากาศและแสงไฟ ซึ่งเราสามารถจะปรับมันได้นะครับ ผมจะไปที่รูปประแจทางด้านซ้ายบน แล้วไปที่ 3D อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เขาได้เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันใหม่นี้ครับ เราจะไปดูที่ตัวนี้ Edit Lighting Environment ก่อนจะไปกดนะครับ สังเกตที่แว่นตาก่อน แว่นตานั้นลองซูมเข้าไปใกล้ๆครับ เห็นเป็นวิว บรรยากาศเหมือนกับริมทะเล ลองหมุนดูนะครับ จะได้เข้าใจมัน มันเป็นการจำลองภาพเอามาคลุมไว้ คลุมโมเดลไว้ เป็นทะเล โอเค เรารู้แล้วเป็นทะเลตรงนี้ ไปที่ Edit Lighting Environment ได้เลยครับ ผมกดเข้าไป เราจะเห็นว่ามีไฟอยู่ 2 ดวง เป็นสี่เหลี่ยม ลองคลิกเลือกไฟดู ไฟตัวนี้ง่ายมากนะครับ ลองไปเล่นดูได้เลย กดเลือกไฟแล้วปรับสี ปรับ saturation ปรับ intensity จะ delete จะ duplicate หรือจะ add ไฟก็ได้ add ไฟก็ add light ตัวที่สำคัญคือ environment ตัวนี้นะครับ ไปดู environment เลย exposure เป็นความสว่างโดยรวม เราเพิ่มให้สว่างกว่านี้ก็ได้ ตอนนี้มันเป็น beach อยู่นะครับ เป็นทะเล มี sunlight พระอาทิตย์ตก industrial เป็นแนวแบบโซนอุตสาหกรรมหน่อย มีโซน port ท่าเรือ มีหลายโซนเลยนะครับ สตูดิโอก็มี Mountain Daytime เวลาแบบกลางวัน ผมขอเลือกเป็น Mountain แล้วกันนะครับ สี background ก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพบรรยากาศที่เราเลือกด้วย แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนเลย ผมเลือกเป็น Mountain กด done กด done อีกทีหนึ่ง มาดูที่แว่นตานะครับ กลายเป็นวิวภูเขาแล้ว มันไม่ได้อยู่ในแว่นนะครับ มันเป็นการสะท้อนของแว่น เหมือนกับเราเอาแว่นไปวางในสถานที่จริงแบบนั้นแหละครับ เมื่อเราเข้าใจการควบคุมกล้องและการจัดการแสงแล้วนะครับ เราจะไป paint กันแล้ว ผมจะลองไปเลือกโมเดลที่ง่ายๆดูก่อน ไปที่แกลเลอรี่ครับ กลับมาผมจะเลือกตัวนี้ ไฮเซรามิก <laughs> Ceramic Vase โอเค background เป็นสีนี้แสดงว่ามันไม่ได้ใช้ mountain แบบที่ผมใช้ เป็นสีโทนม่วงๆหน่อย ซึ่งเป็นอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ ทีนี้เนี่ยการ paint จะเหมือนกับการที่เรา paint ภาพ 2D เลย ไปที่มุมขวาบนนะครับ จะมี layer อยู่ layer ดูโล่งๆกดเปิดลงมา มี base layer กดตัวสี่เหลี่ยมดูนะครับ การ paint ใน Procreate นั้นเราสามารถจะ paint สีลงไป เราจะได้ Material มาด้วย มันจะมี Roughness และ Metallic ด้วยนะครับ เราจะ paint แยกก็ได้เลือกทีละอัน แต่เบื้องต้นผมแนะนำให้ paint แบบรวมไปก่อน แล้วไปปรับที่ brush เอาจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ผมจะไปเลือก Base Layer แล้วก็ลองเลือกสีดู ลองเลือกสีดูเลยครับ แล้วผมก็ลากสีลงมาใส่เลย เป็นการทำงานเหมือนกับที่เราวาด 2D เลยนะครับ ลากมาใส่ได้เลย เราสามารถจะเลือกสี ลากมาใส่ลงไปเป็นสีแบบนี้แหละ เราสามารถจะเปลี่ยนสีแล้วก็ paint เป็นลายได้ ก็ขึ้นอยู่กับ brush ที่เราใช้ครับ ผมจะเปลี่ยน brush ก่อน เอาเป็น brush แบบ basic แนวนี้แล้วกัน โอเค เอา brush ในเครื่องที่เรามีนะครับ brush พวกนี้ก็สามารถจะไปหาโหลดเพิ่มเติมได้ มีขาย เราลอง test การ paint สีธรรมดาก่อน ไปดูที่ layer ของเรา base layer เป็นแบบนี้ เราจะกดบวกเพิ่มก็ได้ ในกรณีที่เราอยากได้ layer เยอะขึ้น เพื่อจัดการมันได้ง่ายๆนะครับ มี2 layer แล้ว แต่ layer ใน 3D พวกนี้มันจะมีตัวสี่เหลี่ยมที่เป็น3มิติตรงนี้ขึ้นมาด้วย ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าโมเดลอื่นๆ ที่จะไปโหลดเพิ่มได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ผมจะให้ดูตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการทำงานของ Material กันนะครับ ผมจะไปเลือก brush ก่อน เอาเป็น brush แบบธรรมดาที่สุดเลย ผมเอาเป็น Inking ตัวนี้แล้วกัน เอาเป็นแบบคมๆที่สุดครับ แล้วก็สี เอาเป็นสีเทาๆหน่อย หม่นๆนิดนึง แล้วก็หมุนมาในมุมที่เราต้องการ ไปดู layer ก่อนว่าเราจะ paint อยู่บน layer ไหน อันนี้เป็น layer บนสุด ถ้าผมไม่เอานะครับ ก็ลบทิ้งไปได้ เหลือ layer base layer ตัวเดียวละ ทีนี้ไปที่ตัว brush บัตรแต่ละตัวนะครับจะจำค่าของมัน ผมกดเข้าไปที่บัตรนั้น แล้วไปดูทางด้านซ้ายล่างสุดมี Material เพิ่มเข้ามา Metallic และ Roughness สองตัวนี้มีความสัมพันธ์กันนะครับ แต่มีความแตกต่างกัน ตัว Metallic นั้นลองกดเปิดขึ้นมา Metallic เป็นความเงาแบบเหล็ก มีการสะท้อนได้ ส่วน Roughness นั้นนะครับ Roughness เป็นพื้นผิวของมันในระดับไมโครเลย Roughness คือความขรุขระของพื้นผิว ปกติเป็นค่า 50 นะครับ แปลว่าอะไร เวลาเรา paint ลงไปนะครับ ถ้าเป็นค่า 50 เนี่ย ผมลอง paint ไปก่อน มันจะมีความเงาเงาอยู่ในตัวของมันนิดๆ 50% เป็นแบบนี้นะครับ ผมไปที่บัตรเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ผมจะไปเปลี่ยน Roughness ให้เป็น 0 จะเห็นว่ามันเปลี่ยนคำเป็น glossy เลยนะครับ glossy มีความมันเงา มีความเงาเงาหน่อย แล้วผมลอง paint ลงไป อันนี้ยังไม่มีค่า metallic นะครับ เรา paint ลงไป เหมือนมันไม่ต่างกันเลย ให้ไปดูด้านข้างนะครับ มันจะมีมุมมองด้านข้าง ที่เป็นข้างของโมเดลเนี่ย เวลาเราหมุนจะเห็นว่ามีเงาเงานิดๆ อันนี้มันเริ่มมีความ glossiness แล้วนะครับ มีความมันเงาเนื่องจากค่า roughness เนี่ยเราปรับเป็น0ผิวมันก็จะเรียบเลย ผมไปกดอีกทีหนึ่ง roughness ตอนนี้เป็น0นะครับ ผมจะไปเพิ่ม metallic metallic เอาเป็น100ไปเลย เป็นแบบสะท้อนสุดๆ ผมจะลอง paint ลงไปต่อจากอันนี้ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันสะท้อนเป็นเงาๆเลย สะท้อนเห็นบรรยากาศเห็นแสง environment ที่เราได้ลองปรับกันไปเลย อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือผิวมันเรียบเลย แล้วเรา paint ความเป็น metallic ลงไปมันเลยเงาแบบ 100% ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ถ้าผมอยากได้ความเงา แต่เป็นเงาแล้วมีการสะท้อนแบบฟุ้งๆ ผมจะไปที่ roughness แล้วเพิ่มขึ้นมาเพิ่มค่า ถ้าค่า roughness เยอะขึ้นมาเนี่ยนะครับ ความเงาตรงนั้นจะมีความเบลอเข้ามาผสมด้วย แล้วผมจะลอง paint ลงไป ลองหมุนดูนะครับ หมุนมุมกล้องดู มันเงาเหมือนกัน แต่การเงาของมันเนี่ย มันสะท้อนเห็นไม่ชัดเจน มันเบลอๆนิดๆ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีหลายคนที่ยังงงอยู่นะครับ กับค่า roughness และ metallic ผมจะลองไปที่โปรเจกต์แว่นตา Sunglass ไปดูกัน อันนี้สะท้อนเห็นบรรยากาศชัดเจนนะครับ ผมจะลองเลือกโมเดลที่เป็นเลนส์ก่อน ถ้าเอานิ้วกดลงไปเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ เลือกได้ว่าเราจะเอาชิ้นไหน ผมเลือกเลนส์ไปดูที่ layer ว่าเลือกเลนส์อยู่ โอเค base color มีสี มี roughness มี metallic เราอาจจะยังไม่ต้องสนใจนะครับ ผมจะปิดไปก่อนเลย ให้รู้ว่าเราเลือกเลนส์ไว้แค่นั้นพอ ผมไปเลือกที่ตัวบัตรอันนี้ ก่อนหน้านั้นผมไปก๊อปสีก่อนละกัน กดที่ตัวนี้ แล้วก็ดูดสีมา สีที่แว่นตาเป็นสีโทนมืดๆหน่อย ไปที่ brush เปิดขึ้นมา metallic มันเปิดไว้เต็ม ไปดู roughness ด้านล่างนะครับ ผมอยากให้มันสะท้อนเยอะๆเลย เลื่อนไปให้เป็นศูนย์เลยครับ กด done แล้วลองมา paint บนแว่นตาดู paint ลงไป เหมือนจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ ผมลองเลือกตรงนี้ โอเค เราเห็นแล้ว มันสะท้อนเหมือนกัน ฉะนั้นแสดงว่ามันเป็นค่านี้ที่มันใช้กับตัวแว่นตาที่มีการสะท้อน 100% ผมจะไปที่ตัวบัตรเหมือนเดิม ไปที่ roughness มันสะท้อนแล้วแหละ แต่ผมอยากให้การสะท้อนนี้มันมีความเบลอนิดๆ ผมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ roughness ขึ้นมาครับ กด done มา paint ครึ่งหนึ่งของเลนส์แว่นตา มันเบลอเลยนะครับ เหมือนแว่นเป็นฝ้าเลย แบบนี้แต่ยังสะท้อนแสงได้อยู่ สะท้อนบรรยากาศอยู่ ผมลองปรับค่า roughness ลงอีกนิดนึง paint ลงไปตรงกลางนี้ อันนี้จะเห็นแล้วนะครับ ขวาสุดมันจะชัดสุดเลย แล้วก็ค่อยเบลอ แล้วก็เบลอมากๆเลย เนื่องจากว่าเราเพิ่มตัว roughness ลงไป ผมก็จะสรุปเทคนิคไว้ให้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากได้วัตถุที่มีความมันเงา ให้ดูก่อนว่าวัตถุนั้น อย่างเช่นผมมีเมาส์อันนี้ มีเมาส์ตรงนี้ แต่ละส่วนเนี่ยมันเงาไม่เท่ากัน มันเงาเยอะ อันนี้มันเงาเหมือนกัน แต่มีความด้าน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ metallic 100เลย แล้วเพิ่ม roughness ขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเป็นมันเงาแบบมันเงาจัดๆเลย metallic 100เลย roughness เป็น0เลย ก็จะผ่านไปแล้ว 3 เรื่องนะครับ ในการควบคุมกล้อง การทำงานของแสงและ environment แล้วก็การทำงานของ material เวลาเรา paint ถ้าเราเข้าใจแล้วก็สามารถ paint งานได้ง่ายมากขึ้น ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ไปดูโมเดลกันว่าเราจะไปโหลดโมเดลมาใช้งานยังไงได้บ้าง โมเดลที่ Procreate ให้มานะครับ เป็นโมเดลที่เขาปรับแต่งมาเรียบร้อย แล้วก็มีการใช้เทคนิคพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะครับ เราจะเห็นว่ามีลายหนังต่างๆ ซึ่งเราเนี่ยสามารถจะ paint สีทับลงไปได้ ในตอนนี้นะครับ เรายังไม่สามารถสร้างความขรุขระของพื้นผิว แบบโมเดลที่เขาให้มาได้ เราก็ปล่อยไปก่อน paint อันที่เขามีให้ลองใช้งานไปก่อน ผมเชื่อว่าอีกไม่นานนะครับจะมีการอัปเดตเร็วๆนี้แน่นอน ขั้นตอนนี้ให้กดไปตามลิงก์เลยนะครับ ด้านล่างวิดีโอนี้ ส่วนผมนั้นก็จะไปเข้าเว็บ lightcg/free3d for procreate เลื่อนลงมานะครับ มีโมเดลฟรีที่ผมได้ทำไว้ให้แล้ว 5 ชิ้น ทั้ง 5 ชิ้นนี้มีการกาง UV เรียบร้อยแล้วนะครับ UV นั้นใครที่มาสาย 2D เนี่ยอาจจะแค่รู้จักมันไว้ก่อน เดี๋ยววิธีการทำเนี่ยอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งพอเราเข้าใจมันแล้ว ค่อยไปดูวิธีการทำกันนะครับ มีอยู่ 5 อัน ลองโหลดมาสักอันหนึ่ง หรือโหลดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ผมจะลองโหลดมาสักตัวหนึ่งเอาเป็น ตัว บักไก่น้อยนี้ละกัน แล้วผมก็จะดาวน์โหลดมันมา ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ อย่าไปกด view นะครับ ไฟล์ obj กดดาวน์โหลดได้เลย ถ้ากด view มันจะเป็นไฟล์ที่เป็นโค้ด ผมดาวน์โหลดและรอสักพักครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมจะออกไปด้านนอกแล้วไปในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าดาวน์โหลดนะครับ favorite ดาวน์โหลด ก็จะมีไฟล์นี้อยู่ RightCG ขีด ไก่ แล้วผมก็จะ select มันไปนะครับ แล้วก็ move ไป เอาไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของ Procreate แล้วกัน จะได้ง่ายๆ Copy ไปไว้ที่นี่ โอเค เสร็จแล้วผมออกไปแล้วกลับไปที่ Procreate เลย จากนั้นไปกด Import เข้ามา แล้วผมก็จะไปเลือกโฟลเดอร์ของ Procreate ครับ ก็จะมีไฟล์นี้อยู่ ผมจะกดเลือกไฟล์นี้ขึ้นมา Import เข้ามาแล้วครับ ก็จะเข้ามาเป็นตัวไก่นี่แหละ ให้เราได้ฝึก paint ได้ง่ายมากขึ้น มีโมเดลหลายชิ้นนะครับ เราลองจัดการกับโมเดลที่มีหลายชิ้นดู ผมได้ตั้งชื่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มี body leg eyelid black eye white eye แล้วก็ beak เป็นปาก เดี๋ยวผมจะลอง paint ให้ดู โดยถ้าเราจะ paint ชิ้นไหนนะครับ ให้เลือกไปที่ชิ้นนั้น อย่างเช่นตัว ผมกดตรงนี้เลยก็ได้ เลือกตัว แล้วก็เลือกสี เป็นสีโทนอ่อนๆหน่อย ลากมาใส่ ได้ละ แล้วก็สี ส่วนอื่น ผมอยากได้เป็นเหลืองๆส้มๆหน่อย เลือกปากแล้วกัน ผมกดจิ้มลงไปเป็นสีฟ้าๆ แล้วก็เทสีได้ แล้วก็เลือกตรงเปลือกตา เทสีลงไปได้ เลือกที่เท้ามันเทสีลงไป ทีนี้ไปดูที่ตากันนะครับ ผมจะเลือกชิ้นตา กดคลิกลงไป ให้เป็นสีฟ้าไปดูที่ layer ก็ได้ว่ามันเลือกตาอยู่ โอเค white eye ผมจะเลือกสีโทนขาวๆนิดๆ แล้วไปดูที่ brush ครับ metallic ผมอยากได้ความเงาสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีความ roughness ผิวขรุขระมีความฟุ้งๆของการสะท้อนนิดหน่อย มันจะได้ไม่เงาจนเกินไปนะครับ กด done แล้วก็ลองไป paint ดู แบบนี้มันเงาไปไหม ดูจะเงาเกินไปนะครับ ผมจะไปลดความ metallic มันลงอีก เหลือน้อยๆเลย แล้วก็ paint ลงไป ประมาณนี้กำลังดีเลยครับ มีการสะท้อนนิดๆ paint ตานี้ด้วยครับ เราเห็นแล้วว่าตามันมีความมันเงานิดหน่อย ทีนี้ไปดูตาดำ ผมเลือกตาดำ เลือกเป็นสีดำๆ โทนน้ำเงินหน่อยละกันจะได้ตัดกับสีเหลือง เป็นสีคู่ตรงข้ามกัน ทีนี้ผมก็จะไปเลือกตัวบัตรเหมือนเดิมครับ อยากได้ความ metallic เยอะๆหน่อย ให้มันสะท้อนเยอะๆเลย แล้วก็ roughness เนี่ย น้อยๆเลยนะครับ อยากจะให้มันสะท้อนจัดๆเลย ก็ไป paint ตา เราจะเห็นเลยครับว่ามัน สะท้อนจนเห็นดวงไฟเลย มีไฟ2ดวง โอเค ก็ดูน่ารักดี ทีนี้ ถ้าผมอยากได้ปีกที่เป็นเงาๆ ทำแบบนี้นะครับ เอาเลือกสีก่อน ผมจะเลือกเป็นโทนเหลืองๆหน่อย แล้วลอง test เลือกตัวแล้ว paint ลงไปดู อันนี้เงาเกินไป ผมจะเปลี่ยน brush ด้วยนะครับ เอาเป็น brush ฟุ้งๆหน่อย แล้วกดเข้าไปใน brush อีกทีนึง ไปที่ Material ด้านซ้ายล่าง Metallic ตอนนี้ไม่มี Metallic เลย ผมอยากได้ Metallic นิดหน่อย Roughness 50% โอเค น่าจะโอเคได้ แล้วก็ paint ลงไป มีความเงานิดๆ อยากได้เงากว่านี้หน่อย เพิ่ม Metallic เข้าไป เงาแล้วนะครับ ลองหมุนดู โอเค ผมจะว่าเป็นปีกแล้วกัน ที่เหลือก็เป็น skill การ paint ของเรานะครับ paint 2D ซึ่งตอนนี้มันไม่สามารถ paint ซ้ายขวาเท่ากันได้ เราก็ต้อง paint แบบ เอง ทั้งหมดเลย paint เอง ไปทุกจุดเลย ก็ลองเล่นดูนะครับ ช่วยเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ได้ดี แล้วก็ทำให้เราทำงาน 3D เป็นด้วย และนั่นก็เป็นการ paint งาน 3D ใน Procreate เวอร์ชันใหม่ 5.2 นะครับ ลองตามลิงก์ไปแล้วโหลดโมเดลทั้ง 5 ชิ้นมาใช้ดู เราจะได้ฝึก skill การทำงานกับโมเดล 3D การหมุนมุมกล้อง การ paint งาน 3D แล้วก็ฝึกใช้งาน Material ด้วย ซึ่งก็มีทั้ง Roughness แล้วก็ Metallic และปลายปีนี้นะครับ เราจะได้ยินคำว่า 3D มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Mark Zuckerberg ที่ออกมาพร้อม Metaverse ใช้เทคโนโลยีเกม 3D แล้วก็ VR แล้วเทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือนต่างๆ ล้วนแล้วแต่ทำงานอยู่ในแกน 3 แกนนะครับ X Y Z เป็น Space 3 มิติ ซึ่งก็คือ 3D นั่นเอง แล้วโมเดลก็เป็นส่วนสำคัญ แอปต่างๆ อย่าง Procreate ที่เราได้ลองใช้กันไป หรือว่าแอป Forger แอป Nomad และอื่นๆ อีกมากมายที่จะตามมาในอนาคตนะครับ ใครก็ตามที่อยู่ในสายงานออกแบบ สายงานวาดภาพประกอบ สายงานศิลปะเนี่ยจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องเรียนรู้การทำงานแบบ 3D เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันจะยิ่งมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆครับ